วันนี้เราเรียนเรื่องการ
การตกแต่งข้อควา
ตกแต่งข้อความใช่ไหมคะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกคำว่า
ม
word art หนูเปิดดูในแฟ้มมันจะมีนะคะที่คุณครูแจกไว้ การตกแต่งข้อความนะคะอันดับแรกเลยเราพิมพ์ข้อความลงไปก่อน แล้วเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะคะอันดับแรกเปิด เราพิมพ์อะไรดีคะเอาคำไหนดีสมมติคำว่า โรงเรียนบ้านเขานันทานะคะ ใครที่เข้าใจแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจก็ตั้งใจดูดีๆนะลูกคุณครูสอนรอบนึงโรงเรียนบ้านเขานันทานะคะ เสร็จปุ๊บพอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเราทำไงคะเพื่อที่ให้ดูสวย
ตัวหนา
เรากด เมาส์นะคะกด ค้างไว้นะคะลาก คลุมดำ เข้าใจไหมคะอีกรอบนึงค่ะคลิกใหม่ก่อนนะคะกดเมาส์กดค้างไว้นะลูกกดเอานิ้วกดค้างไว้ลากคลุมดำลากคลุมดำไปเลยนะคะให้มันดำเสร็จปุ๊บ เรามาเลือกตรงนี้ก็ได้คำว่าลูกวาดหรือว่ามาเลือกตรงนี้ก็ได้ค่ะตัว A เนี่ยนะคะสังเกตตัว A ดีกว่าเนาะ ง่ายๆคำว่าแทรกข้อความศิลป์ เสร็จปุ๊บเรากดไหมคะคลิกเราใช้คำว่าคลิกเนาะคลิก จะขึ้นมาใช่ไหมคะ เราเลือกช่องใดช่องหนึ่งสมมติว่าในใจเราเลือกสมมติคุณครูเลือกช่องนี้คุณครูคลิก แล้วคุณครูก็มากดคำว่า ตกลงค่ะนะคะมันก็จะเป็นคำนี้ ทีนี้เรามาเลือกขนาดจริงๆตรงนี้เราสามารถเลือกอักษรได้ตรงช่องเนี้ยนะคะเลือกได้ตามใจชอบนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกขนาดเราอยากได้ขนาดไหนเอ่ยเอา ไม่อันนี้คือสมมุติก่อนนะคะเวลามาส่งครูหนูทำให้สุดความสามารถเลย40ตัวหนาหน่อยนะ ตกลง นะคะมันก็จะได้แบบนี้ ไม่สวยไม่ชอบล่ะไม่ชอบสมมติว่าเราไม่ชอบนะอยากสวยกว่านี้เรา เห็นไหมคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะค่อยกดคลิกตึ๊บมันก็จะขึ้นมา เลยเราก็ทำไงเอ่ยใส่สีหน่อยสีมันอยู่ตรงไหนคะจำว่าอยู่ตรงพู่กัน หมายถึงว่าคอมแต่ละเครื่องเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะหนูต้องเข้าใจว่า ข้อความอะไรขึ้นมาจะไม่เหมือนกันเราจำง่ายๆคือว่าถ้าเราใส่สีมันต้องมีพู่กันค่ะ เราหาช่องพู่กันแล้วเราก็กดคลิกปุ๊บมันจะขึ้นมา เรากดตรงคำว่าสีและเส้น เราอยากใส่สีไหนคะสีเติมสีเติมคือสีตัวอักษรสีอย่างนี้นะคะสีเติม เราใส่หน่อยอ่ะเอาสีม่วงโรงเรียนเราสีม่วงนะ อ่ะสีเส้นสีเส้นคือสีขอบ สีขอบนะคะสีขอบอ่ะสีเส้นเราอยากใส่สีอะไร ให้มันตัดกับสีม่วงเราต้องดูความตัดความ balance กันก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บอ่ะถ้าเราใส่สีเส้นใส่สีเหลือง ใส่สีเหลืองไปนะคะความหนาถ้าเราคิดว่าเราพอดีแล้วเราก็กดคำว่า ตกลงนะคะอ่ะสวยไหมถ้าเราไม่ชอบนะคะเรามาดูตรงนี้ได้เราสามารถตกแต่งได้จัดรูปร่างได้นะคะ รูปร่างก็ความศิลป์เรากดคลิกไปเราอยากได้แบบไหนคะเราเลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งอ่ะสมมติเราอยากได้เป็นคลื่นนะแล้วก็คลิกคลื่น มันก็จะเป็นคลื่นให้เรา ถ้า เราอยากได้เห็นไหมคะ พิมพ์ชื่อนี่สามารถเล่นได้เลื่อนลายได้นะคะเด็กชายเด็กหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จปุ๊บเราก็ปริ้นออกมา หรือว่ามาทำที่คอมครูก็ปริ้นเครื่องครูก็ได้ ว่างๆนะคะ ค่ะถ้าทำข้างนอกก็คงจะแผ่นประมาณ10 บาทเล็กประมาณนี้นะคะไปขอทำได้ตรงร้านเน็ตบ้านโมงนะคะได้
ใช้ของโรงเรียนนี่แหละ
แล้ว
เดี๋ยว
ค่ะแล้วก็มาส่งคุณครูนะคะ
จะลงเครื่องให้
ค่ะ
ไม่งั้นก็ลง ใน แฟลชไดรฟ์ของครูเขาก็ได้แล้วก็ไปเสียบห้องโน้นไปปริ้นที่ห้องโน้น
ค่ะ แล้วก็ไปเสียบห้องนู้นแล้วก็ปริ้นออกมา
ปริ้นที่ห้องกลางก็ได้ห้องโน้น
ค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ สอบนะตัวต่อตัวนะคะแล้วก็ พิมพ์ชื่อมาอะไรมาแล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไปจัดบอร์ดว่านี่คือหนูอยากแชร์ป.4 นะป.4 เขาทำมาสวยมาก รู้ไหมคะเมื่อวานนี้สอนป.4 น้องป.4 เขาทำสวยนะหนูสามารถเล่นลวดลายได้ถ้าใครมีคอมอยู่ที่บ้านลองไปทำดูนะคะทำสีพื้นหลังทำอะไรได้ แต่ณวันนี้ขอให้เข้าใจก่อนว่า เราสามารถทำรูปทรงได้ เอาละค่ะ ใครอยู่ความเครื่องไหนคะไปหัดทำถ้าใครเข้าใจแล้วก็ ทำอะไรก็ได้หัดพิมพ์หรืออะไรก็ได้นะคะเก็บเก้าอี้เอา คอมหนึ่งตัวเก้าอี้สองคอมหนึ่งเครื่องนะคะเก้าอี้สองตัวค่ะ อย่าลากยกนะคะอย่าลาก
ปีนี้หรือเปล่าเนี่ยของปีที่แล้ว
ค่ะอันนี้ของปีของ
เราไม่ทำอีกปีเลย
ครูออนคะ ครูออนคะ ครูออนคะ